ไม่รู้อ่ะเขา
กลับมาอีกครั้งกับ DANDY WORLD ตอนนี้ผมได้ไปฟ้าจีแล้วก็ ดับเบิลติงเกตนี้
เดี๋ยว เรามาดูเองเมื่อกี้เขาได้ที่ตกแต่งน่ารักมาด้วยเขาขอดูหน่อย
บันเดี๋ยวสักหน่อยมา เรียบร้อย
อันแรกเหรอคุกกี้
โอ้ย ไม่ซื้อสกินเลยโอ้ย
เองดาว ไม่เห็นมีเลยดาว เจอดาว
มันดีฟงดีฟอล
มีบาร์
ดีฟอลเพียบเลย
ใส่ โอ้เสา
ตัวละบูท บึ้ม
มอเตอร์ไซค์
นี่เออสุดยอด
ตอนแรกคิดว่ามอเตอร์ไซค์เอาออกมาเป็น
ทีแกน
ขับวิ่ง
แกนมะพร้าว อุ้ยแบนโดช ไม่สนไม่สนไม่สน
จะบอกอะไรให้นะ
โอ้ย ไปดีกว่า
หน้าหนาวเลย
แหลกจัด ว้าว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 ได้ยังไง ดีอยู่วะ โอ้ย เอฟ เป็นแอคสัก เดี๋ยวไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ยด่านนี้ไม่มีอะไรหรอกข้ามดีกว่า
เราจะเล่น 99 จนกว่าเราจะได้
โอเคกลับลิฟต์ พูด
เขาได้มาแล้ว
มาแล้ว
เขาได้ขวานนี้ตรงนี้นั้น
แล้วใครจะมาตรงนี้
ไปตั้งแคมป์เจอดัก
เร็ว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  ยังไม่หมดอีกเหรอ มาดิมาดิมาดิมาสิมาสิเจ๊มาสิเจ๊เออเรียบร้อยไม่ไปซื้ออะไรเลยหรอก โอ้ jumper cable โอ้
เป็นหิมะสีขาวแล้วก็
สุดยอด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  jumper cable โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ ปุ้มเรียบร้อย โอ้รีบปั่นเลยเนาะ โอ้เครื่องนี่ มีใบนี่ด้วยค่ะอีก
เองเขาว่ามัน
บักรูด
ว่าโลกไหม
รู ว้าย เดี๋ยวมันมี เดี๋ยว โอ้ย มีใบเน่จริงด้วยนึกว่าไม่มีมีแต่รูดีรูดีมันก็เปลี่ยนแสง
เองรู้ไหมถ้าเกิดเขาจะเอาอ่ะเขาจะเอาที่
รูดีมันก็เปลี่ยนแปลงแสง เปล่งแสงได้เออ
เขาอยากได้ขวานแดงมากที่สุด
ว้าว อุ้ยอ้าวอุ้ย อ้าวอุ้ยอยู่ไหนวะ Good job
เองจังหวะเนี้ยแหละหมาป่าอัลฟามันไม่
ใช้อันนี้เครื่องเดียว ยอด บูตัวเองเลยกัน
เองทำอะไรอ่ะ
อุ้ย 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 บอกเลยวิ่งไม่ได้
เองรู้ไหมเขาเคยเจอกับ
วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย โอ้สุดท้ายจริงว่ะ
เขาได้เหรอ อุ้ยตายแล้วเองโอ้ยโอ้ย
อะไรวะเนอะ โอ้ฟลอร์ I said oh floor พื้นลื่น
ตายแล้วเองตายแล้วเอง เฮ้ยหมาป่าอัลฟาโอ้โหกันเราได้ด้วย
6 7 เทป โอ้ my god 6 7
เองตอนนี้ที่เองมาหาเขาไม่มีหมาป่าแล้วเองมาเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ cosmetic
เองไม่ชุบเขาเหรอแบนเดต
งานล้อเลย
เองอยู่ข้างๆเขาเลย
มาเรียกดีใจ มาเรียกตกใจเลยดีใจวะเนี่ย แบบ
เขาหน้าเขาสับ
เออ
พักหน่อย
เมื่อกี้มันแปลกๆ เร็วๆๆเอามันไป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 ยอด
เอง
โอ้ยไม่อยากปั่นเครื่องนี้เลยเสียวจัด
โอเค เปิดฉีกเสร็จแล้วมาชุบเขาหน่อยเขา เพราะว่าเขาตายน่าจะ
เลขตัวมันคือตัวอะไร
ระหว่าง เองเขาอาหารหมดเลย
อู้เบนเดย์ไม่สนครับเก็บมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เองมาสายแล้วอะหมาป่าอัลฟามันอยู่เต็ม
อ๋อ
เลย
อุบักลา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 
เออเองที่เขาตายหมาป่าเยอะจัดเลย
โอ้ my god อะไร อุ้ย ตกใจหมดเลย
เองเขาไม่ชอบตายด้วย
ว่าแปงแปงเล่นดีกว่า
เขาอยู่ว่ามันดี
ไม่มีตัวแล้วใช่ไหม มีตัวมันดักแล้วใช่ไหม
เออเองที่ มันเยอะมากเลย
สเลผมสเลเกิน
เองหันหลังมาเรื่องที่สอง
บรทำอะไรกัน เอาเชลลี่ตายโอ้ โอเคไปซื้อได้บ้าง
ตอนนี้ถ้าเกิดเองไปที่เขา
โอ้ตังพอมันไม่มีคนไม่ขายอะไรดีเด้อโอ้ยเนาะ
เองข้างล่างหมาป่าอัลฟาอีกแล้ว ตายแล้ว
ไม่ทำอะไรได้
ในตัวมันไม่ยืน
ถ้ามาซื้อไปก่อน
อะไรอ่ะ อ๋อเขาไม่มีเลยอ่ะตอนนั้นเขาหิวแล้วเขาจะไปฆ่าหมาป่าแต่มี ป้าตัวหนึ่งเห็นมา วิ่งไล่เขาเลยจัดการให้มันตายเลย แต่ตอนนี้เขามี เขาเหลืออีกไม่กี่อันแล้วเขาเหลื
เรียบร้อย
ออีก 5 อันเขาจะได้รองเท้าสเก็ตมาแล้ว หาอะไรเก็บเหรียญ
ติดกระแพงที่บล็อกใหญ่จัดเลย
เองรู้ไหมรอยเท้านี้มันรอย
ดีใบนี่แล้วก็ตัวอะไรอีกนะ ชิมโป สุดยอด
อุ้ยว้าว
โอ้6 7เทป
เขาขอไปถ่ายนั่นไง
ข้ามอีกรอบ
ทำเด็กคนที่สอง
เทคซันพี่
อุ้ยเองชนะกัน
อู้ อู้ โอ้ย
เองที่ขวานแดงเหรอ เองเด็กคนที่หนึ่งเราช่วยได้ยัง แต่เขาเจอท่านเด็กคนที่สองแล้ว เองเนื้อทั้งหมดเขาขอกินได้ไหมเขาหิวจะตาย
โอ้โอ้โนโอ้เออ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  ทางตัน
วิ่งเร็ว
โอ้ยยังดำอ่ะโอ้
ได้
เดี๋ยวเราเสียง
เองแมมมอสมันทำเราได้โคตรแรงอ่ะ โคตรโอ้ เองแมมมอสวิ่งเร็วจัด ว่าเอ้าอุ้ยเองแมมมอสเราไปอีกแล้ว หาทางสู้กับมันเอง
เอา หายไปเลย
เอา จอบเลย
เบลอ
เขาไม่ไหวแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
โอเคไปก็ไป
เออจริงด้วยเข้าไม่ได้
Go go go
ลากงูเอง
go go
เองแล้วมันกระโดด
go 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 go
เขาฆ่ามันไม่ได้ ตายแล้วตายแล้ว
ฮะ
ตายยัง
โอเค
นิดเดียวเหรอ โอ้ เย่ลูกเองเก่งมาก เขาช่วยเองเขาช่วย โอเคได้ไหมไปเองวันนี้เรากินหมูกระทะกันหมูกระทะ
ฮะ ฮะ
กินหมูกระทะกัน
ไปได้ยังไง
เองกิน
แต่ว่าคนมันเยอะอย่างนี้
หนังมันไปได้เลยเนี่ยเขาไม่กินหรอกเขาแบ่งมาให้เองอยู่
เร็ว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 
เองเขาไม่ข้ามอีกแล้ว ข้ามค้างคาว ดูไฟกันไหมล่ะ อีกแล้วเหรอ